สวัสดีครับน้องชาลอต รู้สึกตื่นเต้นมากนะครับที่ ได้มาสัมภาษณ์น้องชาลอตบนเวทีนี้นะครับ ชาลอตครับก่อนอื่นที่เราจะมาสาธิตกันสอบถามนิดนึงในเรื่องของการดูแลผิวพรรณแน่นอนว่าเราเป็นทั้งนางงามเป็นผู้หญิงก็ต้องดูแลตัวเองแล้วชาลอตมีวิธีการดูแลตัวเองยังไงบ้างครับ
สิ่งแรกเลยคือต้องเลือกสิ่งที่ดีที่สุดให้กับตัวเองค่ะ ด้วยความที่แบบเป็นคนแพ้ง่ายไม่ว่าจะเป็นผิวหน้าผิวตัวก็ต้องเลือกสิ่งที่แบบว่าหนึ่งคือทำให้แบบไม่แพ้ก็คืออ่อนโยนสองก็คือสารสกัดคืออยากให้เป็นแบบธรรมชาติให้มากที่สุด
ครับผม
เพื่อที่ว่าหนึ่งคือนอกจากจะรักษาแล้วยังจะช่วยบำรุงผิวหน้าผิวตัวให้ดีขึ้นด้วยค่ะ
ครับผมแอบถามชาลอตดีกว่าชาลอตรู้จักนะครับกับผลิตภัณฑ์ที่เป็นแบบน้ำตบหรือว่าเป็น First Essence ไหมครับ
รู้จักค่ะรู้จักแต่ว่ายังไม่เคยใช้ตัวที่แบบมีกัญชง ซึ่งแบบเป็นแบบใหม่ด้วย
ครับผมแน่นอนว่าวันนี้เดี๋ยวเราจะให้น้องชาลอตมาทดลองนะครับขั้นตอนในการใช้ด้วยตอนนี้ทั้งสองคนนะครับอิงฟ้าและชาลอตน่าจะพร้อมกันแล้ว
ค่ะ
เดี๋ยวเชิญด้านโน้นเลยนะครับเดี๋ยวให้พรีเซนเตอร์คนสวยของเราเป็นคนสอนน้องชาลอตดีกว่าว่าขั้นตอนในการใช้เป็นอย่างไรเดี๋ยวเรามาดูนะครับสำหรับขั้นตอนในการใช้เมื่อกี้ดูใน TVC อาจจะเห็นไม่ชัด ขั้นตอนแรกต้องทำยังไงบ้างครับอิงฟ้าขออนุญาตด้านนี้
อันนี้จะเป็น first step ค่ะ อย่างที่ฟ้าบอกก็คือเขาจะเป็นไฮยาลูรอนที่จะช่วยให้ผิวเราเนี่ยชุ่มชื่น แล้วก็เป็นเหมือน primer เป็นกึ่งแบบเหมือน primer ที่เวลาเราจะแต่งหน้า first step จะช่วยทำให้เครื่องสำอางมันติดทนมากขึ้นนะคะ อันนี้ก็ง่ายมากค่ะ มีแค่นี้เลย
ครับผมแล้วหลังจากนั้นนะครับเราก็
เหยาะเอาสักสามเหยาะนะคะ
ประมาณ3หยดแล้วแต่รูปหน้าของเราด้วยของพี่อาจจะเยอะกว่านิดนึง
แล้วก็สิ่งสำคัญเลยก็คือ step ที่2นะคะ เราจะ warm ที่มือเราก่อน อันนี้เราเช็ดมือมาแล้วนะคะทำความสะอาดมาแล้ว เราจะ warm ที่มือก่อนแบบนี้ เพื่อให้ตัวน้ำตบเขาเนี่ยเหมือนแบบได้แตกตัวนะคะ แล้วก็
แล้วก็หลังจากนั้นก็ ค่อยๆนะครับ นี่เลย ค่อยๆกดบนใบหน้าใบหน้าของเราก็จะยิ่งตบยิ่งเด้งมากขึ้นด้วยโอ้โหอุ้ยชาลอตดูหน้ากระจ่างขึ้นเลยอะ หลังจากตบไปนะครับ โอ้โห สวยไหมครับ เอาแรงๆหน่อยเลยเลยครับ ต้องค่อยๆตบเบาๆค่อยๆกดเดี๋ยวเขาจะซึมไปในผิวของเราเองอ่ะมาถามชาลอตบ้างว่าความรู้สึกเป็นยังไงบ้างหลังจากที่พี่อิงฟ้าตบให้เราเมื่อกี้
อันดับแรกมือเย็นมาก <laughs> รู้สึกคือไม่เหนียวค่ะ แล้วก็ซึมไวมากๆค่ะ แล้วก็ ยังไม่ได้กลิ่นขอดมกลิ่นหน่อย เขาไม่มีกลิ่นเพราะว่าทำมาจากธรรมชาติ
โอ้โหแน่นอนว่าอ่ะชาลอตเป็นผู้โดนตบแล้วอิงฟ้าเป็นผู้ตบเราขอสลับกันบ้างได้ไหมอ่ะ อยากให้ชาลอตเป็นผู้ตบนะครับให้กับอิงฟ้ากันบ้างอ่ะขอเชิญน้องอิงฟ้าเลยนะครับเดี๋ยวเทผลิตภัณฑ์นะครับให้กับน้องชาลอต
อันนี้เนี่ยเป็น pre and probiotic ค่ะเขาบอกอยู่แล้วก็คือจะช่วยในเรื่องของการบำรุงล้วนๆเลยก็มีทั้งกัญชงนะคะแล้วก็สารสกัดข้างต้นที่บอกมาทั้งหมดเลยนะคะ หยดไปประมาณสัก3แล้วก็ warm ที่มือใช่ฮะ
Warm นะครับให้ warm ครับชาลอตเล่นถูเลยนะครับ เอาแค่ warm พอโอเค แล้วหลังจากนั้นก็ค่อยๆตบเบาๆนะครับให้พี่อิงฟ้าหน้าเด้งนะครับ ฮึบไว้ฮึบไว้ใช่ไหม นี่อิงฟ้าหน้าเด้งหน้าใสเลยนะครับ โอ้ยหน้าแดงเพราะอะไร <laughs> เพราะว่าโดนตบ รู้สึกยังไงบ้างอิงฟ้า
มันไม่เหนียวเหนอะหนะค่ะหนูชอบนะแล้วก็ซึมเร็วมากคือจริงๆเนี่ยเวลาที่เราแบบ warm มันจะสัมผัสถึงตัวเนื้อน้ำตบได้อยู่แล้วใช่ค่ะยิ่งมาทัดบนใบหน้าเราอะไรเงี้ยก็รู้เลยว่ามันแบบชุ่มชื่นมากๆครับผม
ครับผมอ่ะมาทางชาลอตบ้างเป็นยังไงบ้างหลังจากที่เป็นทั้งผู้ทดลองใช้นะครับรวมถึงเป็นผู้ได้ใช้เองก็ดีนะครับสำหรับผลิตภัณฑ์นะครับสำหรับ First Step Essence
คำถามเลยนะคะ <laughs> ก็อันดับแรกคือรู้สึกว่าอ่อนโยนต่อผิวค่ะ แล้วก็ไม่มีความแสบหน้า คือถ้ามีแอลกอฮอล์สารเคมีอะไรต่างๆเนี่ยจะรู้สึกแสบหน้าแล้วก็ร้อนหน้า เพราะนี่ก็เคยใช้ตัวที่แบบมีสารสกัดพวกนั้นอยู่นะคะ แต่ว่าตัวนี้คือหายห่วงเลย รู้สึกว่าชุ่มชื่น ซึมไว แล้วก็อยากให้ทุกคนได้ลองจริงๆ เพราะว่าเหมือนที่เขาบอกก็คือทำมาจากสารสกัดธรรมชาตินะคะ แล้วก็มีคุณหมอยืนยันด้วย เพราะฉะนั้นเนี่ยก็คือไว้ใจหายห่วงได้เลยค่ะ
โอ้โหเรียกได้ว่านะครับทุกคนมั่นใจได้เลยสำหรับผลิตภัณฑ์ของเรานะครับกับ First Step Essence นะครับอย่าง Cannabis Essence นั่นเองวันนี้ขอบคุณชาลอตด้วยนะครับที่มาร่วมสาธิตนะครับกับเราในวันนี้นั่นเองครับตอนนี้เดี๋ยวให้ชาลอตนะครับพักผ่อนทางด้านล่างสักครู่หนึ่งนะครับ เขาบอกว่าการดูแลของ Cannabis Essence เนี่ยนอกจากที่จะให้แต่ละคนได้ดูแลผิวพรรณตัวเองเป็นการรักตัวเองแล้วเราต้องส่งต่อความรักนี้ซึ่งกันและกันด้วยเดี๋ยวตอนนี้จะให้ทั้งอิงฟ้าและชาลอตนะครับมา ปลอบประโลมผิวช่วยกันตบหน้าให้เด้งไปพร้อมๆกันเลยนะครับ มา เดี๋ยวมาดูซิว่านะครับทั้งคู่โอ้โหจะมีความรักให้กันมากแค่ไหนผ่านการนี่เลยยิ่งตบยิ่งเด้งด้วย เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนอิงฟ้า โอเคเอา1 2 3โอ้โห โอ้โห เรียกได้ว่า ใส่ใจซึ่งกันและกันนะครับ แล้วก็ส่งต่อความรักซึ่งกันและกันด้วย สองคนนี้ก็ซุบซิบอะไรกันครับ เขาให้มาตบหน้า โอเค ขอเสียงปรบมือนะครับ ให้กับทั้งอิงฟ้าแล้วก็ชาลอตกันด้วย อ่ะตอนนี้ครับทุกท่านครับ เดี๋ยวขอแจ้งอีกหนึ่งข่าวดีแล้วกันอิงฟ้า เพราะว่าเมื่อกี้นะครับทางการจัดงานแล้วก็ผู้บริหารของเราบอกมาว่าสำหรับท่านไหนนะครับที่วันนี้มีใบเสร็จนะครับในการซื้อสินค้าหรือผลิตภัณฑ์ของคานาบิสนะครับ โชว์ให้เจ้าหน้าที่ของเราดูได้เลย และคุณจะได้สิทธิ์มาร่วมถ่ายภาพด้านบนเวทีในตอนนี้ครับ ไหนตอนนี้ใครมีใบเสร็จ โชว์ให้ดูหน่อย มีไหม โชว์ให้แล้วก็มาแสดงตัวกับเจ้าหน้าที่ได้เลยนะครับ เดี๋ยวเราจะให้ทุกคนเนี่ยได้มาร่วมถ่ายภาพนะครับ เรียกได้ว่าเป็นนะครับ Exclusive เลยนะครับ Activity ของเราที่ให้สำหรับนะครับ ทุกท่านที่ได้ซื้อผลิตภัณฑ์คานาบิสของเราเนี่ยได้มาร่วมถ่ายภาพกับน้องอิงฟ้าด้วย และที่สำคัญเรามีเป็นนะครับสำหรับของมอบให้ด้วยใช่ไหมอิงฟ้า
ใช่ค่ะ ก็อยากให้ทุกคนได้มาร่วมแบบยินดีด้วยในวันนี้นะคะ ส่วนใครที่มีใบเสร็จก็ตามที่พี่แชมป์แจ้งเลยก็คือ เดี๋ยวเรามาถ่ายรูปกันในวันนี้นะคะ
ใช่แล้วอ่ะตอนนี้เดี๋ยวผมขอตัวสักครู่หนึ่งขออนุญาต หยิบนี่เลยสำหรับผลิตภัณฑ์ที่เราจะมอบให้สำหรับนะครับ Top Spender 20 คนของเรา ใครที่มีใบเสร็จคุณจะได้นี่ไปเลยนะครับสำหรับนี่เลย First Step นะครับ กับ Cannabis Essence พร้อมลายเซ็นอิงฟ้าและชาลอตไปเลย ไหนใครมีใบเสร็จบ้าง ไหนมีมาแล้วคนหนึ่งไหนอยู่ไหน ไหนมาเร็วเดี๋ยวเราจะมอบให้บนเวทีแล้วก็ร่วมถ่ายภาพกับอิงฟ้าด้วยนะครับ ตอนนี้มีหรือเปล่ามาแล้วระหว่างที่เรารอ Top Spender ของเราครับอิงฟ้าสำหรับท่านไหนเนี่ยต้องการสนใจรวมถึงคุณผู้ชมที่อาจจะไม่ได้มาที่ M q u a r t นี้ที่รับชมอยู่ทางบ้านเรามีช่องทางในการติดต่อหรือว่าการซื้อยังไงบ้างครับสำหรับผลิตภัณฑ์ของเรา
ก็จริงๆเรามีทางเพจค่ะ แล้วก็โปรโมชั่นต่างๆเนี่ยเราปักหมุดไว้ให้แล้วนะคะ ก็คลิกลิงก์ได้เลย
ครับผม
ใช่แต่ว่าทางเพจนี่มีทางเพจไหนคะพี่แชมป์
มีทั้งเพจของพานาซีด้วยรวมถึงทางด้านนี้
อืม
ถ้าเกิดใครบอกว่าอยากจะรู้ว่าในการเลือกซื้อหาที่ไหน ลิงก์ด้านล่างเลยครับ คุณผู้ชมทุกท่านครับ สามารถกดเข้าไปเลยเรามีโปรโมชั่นต่างๆ มากมาย ไม่ว่าจะเป็นทั้ง 1 แถม
ค่ะ
1 2 แถม 2 ด้วย เรามีเยอะแยะมากมายเลย
ค่ะ
หรือว่าใครที่อยู่ภายในการจัดงานของเรานะครับ ก็มีโปรโมชั่น Exclusive เลยสำหรับนะครับแขกผู้เกียรติที่อยู่ภายในการจัดงานของเรานั่นคือ 1 แถม 1 นะครับคุณจะได้เป็นนี่เลยสำหรับ
ค่ะ
Cannabis Essence พร้อมกับนะครับได้รับเป็นผลิตภัณฑ์นั่นคือเป็นเจลล้างหน้าด้วย
ใช่จริงๆหนูจะบอกว่าขวดหนึ่งคือใช้ได้นานมากนะคะ คือถ้า อยากจะให้ทดลองใช้ก่อนก็ได้สำหรับคนที่ยังไม่เคยใช้ แต่หนูเชื่อว่ายังไงก็ต้องกลับมาซื้อซ้ำอยู่ดี
ครับผม แน่นอนครับผมตอนนี้เดี๋ยวเราขอเชิญนะครับสำหรับ Top Spender ของเราด้านบนเวทีเลยนะครับ แล้วก็ต้องขอขอบคุณน้องชาลอตด้วยนะครับ โอ้โห วันนี้น่ารักมาก มาส่งต่อความรักนะครับให้กับเรากัน